สวัสดีตอนเที่ยงครับพี่น้อง อยู่กับช่องบักเด็จ channel ครับ วันนี้ผมจะมาให้อาหารลูกปลานะครับ ด้วย นี่ครับ เห็นหรือเปล่า หนอนจิ๋วครับ นี่ครับ เห็นกันหรือเปล่าครับ เนี่ยครับ นี่เล็กๆเล็กๆนะครับ เนี่ย ติดตามขอบกระปุกนะครับ นี่ครับ มันคือหนอนจิ๋วนะครับ นี่ผมจะเอาไฟฉายดู เห็นไหม เห็นไหมครับ เดี๋ยวนะ นี่ครับ ติดตามขอบนะครับ นี่ ติดตามขอบ เล็กมากครับ หนอนจิ๋ว จิ๋วจริงๆ มองแทบไม่เห็นนะครับ เนี่ยเกาะ เนี่ยครับ เกาะตามแบบ เกาะตามขอบเนี่ย ขอบเนี่ย เนี่ย ใช่หมดเลยครับ เนี่ย ตามขอบเนี่ย เล็กๆนะครับ นะครับ เห็นกันหรือเปล่า นี่ครับ นี่ นี่ครับ เออ นี่ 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 พอเห็นอยู่ นี่ครับ ติดตามขอบนี่ครับ เล็กๆ นี่ใช่หมดเลยครับ หนอนจิ๋วครับ นี่ครับ ผมสั่งมาจากในเพจเหมือนเดิมนะครับ ในเพจของอัน เอ ที ซี อะไรนี่ครับ นี่ครับ เขาก็ส่งมาให้แบบทั้งกระปุกแบบนี้เลยนะครับ ข้างบนเขาก็เจาะรูไว้ ให้อากาศมันเข้าหน่อยนึง ข้างในนี่คือขนมปังนะครับ เนี่ยขนมปังไว้เลี้ยงหนอนจิ๋วนะครับ นี่ครับ วันนี้ผมจะมาให้หนอนจิ๋วกับลูกปลาของผมนะครับ อายุลูกปลาอายุตอนนี้ก็ได้ ยี่สิบสาม วันแล้วนะครับ เนี่ยเราจะมาดูกันว่าลูกปลาของผมมันจะกินหนอนจิ๋วนี่หรือเปล่านะครับ นี่นะครับ มาดูกันเลย นี่ครับวิธีการให้หนอนจิ๋วนะครับ นี่ผมเตรียมถ้วยแก้วไว้นี้ไว้ กับน้ำครับ น้ำเปล่า นี่แล้วก็ที่สำคัญครับ นี่ นี่คือพู่กัน เอามาทำอะไรนั้น เดี๋ยวผมจะทำให้ดู นี่สำคัญมากเนี่ย พู่กันนะครับ อันดับแรกเราเปิดกระปุกก่อน ปั๊บ นี่ครับ อืม เห็นไหมครับ เห็นหนอนไหมครับ นี่เห็นหนอนนะครับ นี่ตามขอบ มองไม่ชัดเดี๋ยวส่องไฟฉาย นี่ครับ นี่ นี่ข้างๆครับ เห็นหรือเปล่าครับ นี่ข้างๆนี่ระยิบระยิบที่ระยับนี่ครับ เห็นหรือเปล่า นี่ นี่นี่เห็นแล้ว นี่ครับ เนี่ย ใช่หมดเลยนะครับ เนี่ย ยิบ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 อยู่ตรงเนี้ยนะครับ ใช่หมดเลย นี่ครับ ข้างๆนะครับ เนี่ย ใช่หมดเลย ผมก็จะปาดเอาแต่ข้างบนนี่ครับ ปาดเอาแต่ตรงขอบขอบมันเนี่ย ขอบขอบมันเนี่ย ที่หนอนเกาะอยู่เนี่ยครับ หนอนจิ๋วเกาะอยู่เนี่ย เนี่ย ปาดเอา เพราะมันขึ้นมานะครับ เอาพู่กันจุ่มน้ำนิดนึงครับ นี่ นี่ มันก็จะมีกลิ่นแบบ ไอ้เหม็นขนมปังหน่อยนะครับ นี่ เนี่ย ปาดเนี่ย ปาดเนี่ย ปาดเอาเนี้ยครับ ปาด ปาดนะครับ ที่มันขึ้นมาตามขอบนะครับ ปาดนะครับ นะครับ ตามขอบเนี่ย ดูครับเนี่ย ขาวๆ เล็กๆ ขาวๆนะครับ คือหนอนนะครับ ไปพู่กันนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ แล้วก็ใส่ นี่ครับ แล้วก็เตรียมน้ำไว้ นี่ประมาณเนี้ย นี่ แล้วก็ใส่ ปึ๊บ อืม ให้หนอนลงข้างในนะครับ นี่มันจะมองไม่เห็นครับตัวเล็ก นี่ครับ เอาอีก เอาอีก นี่ครับ นี่ปาด ปาดตามขอบนี่ เห็น เห็นไหมครับ มันจะตัวเล็กนะครับ ตัวเล็กมาก เนี่ย พอจะปาด ปาดเอา นะ ปาดเนี่ย มันอยู่ตามขอบนี่ครับ เต็มเลย นี่ครับ ขาวๆเนี่ย อ่ะ อ่ะ ใส่น้ำกัน นี่ นี่ เราจะไม่ ไม่เอาตรงขนมปังนะครับ เพราะว่าเวลามันโดนน้ำแล้วมันจะขาวมันจะขุ่นมากเลยนะครับ จะมองไม่เห็นแบบตัวหนอนเลย นี่ครับ ปาดเอา นี่ แล้วก็ใส่น้ำอะ เยอะมากเลยนะครับ หนอนเนี่ย เต็มขอบเลย ปาดเอา ผมแนะนำให้เอาพู่กันนะครับ เพราะว่าผมลองคัตเตอร์บัตแล้วมัน มัน มันไม่ work <laughs> นี่ครับ ปาดเอา อืม ปาด อืม อืม ผมจะปาดเอาหมดเลย ตะขอบมันเนี่ย นี่ครับ มันจะขึ้นมาตามขอบนี่ครับหนอน นี่ครับ ขาวเล็กๆเล็กมากเลยนะครับ อืม เนี่ยใส่ไว้ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูชัดๆอีกนะครับ นี่ครับ มันก็จะ มองไม่เห็นครับ นี่นี่เห็นป่ะครับ รีบรีบเลยยับเองครับเนี่ย เห็นป่ะครับ ครับ ครับ ผมจะเติมน้ำนิดนึง เนี่ย จะมองเห็น นี่ครับ เห็นไหมครับ เป็นฝุ่นๆแบบเหมือน เหมือนฝุ่นเห็นป่ะครับ เนี่ยครับ ไอ้รอยเป็นเป็นฝุ่น สักพักหนึ่ง ไอ้หนอนจิ๋วมันจะร่วงลงครับ ร่วงลงอยู่ข้างล่าง แล้วผมจะเทน้ำออกนะครับ เอา เอา เอาแต่หนอนจิ๋ว นี่ รอสักพักครับ รอสักพักหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูปลาก่อน นี่ลูกปลา อืม อืม เดี๋ยวเดี๋ยว อืม นี่ครับลูกปลาจะมองไม่เห็นนะครับ ลูกปลา ยี่สิบสาม วันนะครับ แต่ก่อนก็เต็มบ่อครับ แต่ตอนนี้ ร่วงหายไป เหลือไม่ถึง ห้าสิบ ตัวนะครับ ตอนนี้ยังไม่เห็นครับ มัน มันอยู่ข้างล่าง เดี๋ยวผมจะให้ หนอนจิ๋วมัน ดูมันจะขึ้นมากินหรือเปล่านะครับ มาดูกันว่าหนอนจิ๋ว ลูกปลามันจะกินหรือเปล่านะครับ อืม เดี๋ยวมาดูหนอนกัน ดูหนอนกัน ดูหนอนกัน หนอนจิ๋วมันร่วงหรือยัง เดี๋ยวดูกัน อืม นี่ครับ หนอนจิ๋วมันจะลงอยู่ข้างล่างครับ เนี่ย เห็นไหมครับ มันจะเหมือนมีตัวอะไรจิ๊บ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 อยู่อยู่ข้างล่างนะครับ เห็นไหม เดี๋ยว กล้องโฟกัสเหรอ นี่ครับ เราจะส่องไฟฉายครับ นี่นะ เห็นไหมครับ พี่น้องครับ เห็นไหม ไฟกระพริบยิบยิบ มันอยู่ มันอยู่ก้นแก้วเนี่ยครับ เห็นไหมครับ เห็นไหม เล็กมาก เห็นไหมครับ นี่ฮะอยู่ก้นแก้วนะครับ เล็กมากนะครับ อืม พอหนอนจิ๋วลงไปอยู่ข้างล่างเสร็จนะครับ เราเทน้ำออกนะครับ เราเทน้ำออกก่อน เทน้ำออก อืม ว่าหนอนจิ๋วที่อยู่ข้างล่างเต็มเลยนะครับ อืม อืม จะเปลี่ยนน้ำอีก จะผมจะทำให้มันน้ำมันใสนะครับ อ่า อีกรอบหนึ่ง ล้างน้ำขนมปังนะครับ อืม รอสักพักครับ รอให้หนอนลงไปอยู่ข้างล่างก่อนนะครับ ประมาณไม่ถึงนาทีครับ หนอนก็จะลงลงไปอยู่ข้างล่างนะครับ นี่ครับ เออ นี่นี่แบบนี้เห็นอยู่ นี่ครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ สัง- สังเกตดีๆนะครับ อยู่ก้นแก้วนะครับ มันจะแบบมีอะไรขยับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ นี่แหละครับ คือหนอนจิ๋ว จิ๋วจริงๆ เห็นไหมครับ นี่ครับ เยอะมากนะครับ นะ กล้องอาจจะเบลอๆหน่อยผมจะเทน้ำข้างบนออกก่อนครับผมจะเทน้ำออกก่อนนะ เพราะว่าหนอนจิ๋วลงอยู่ข้างล่างแล้ว พอ อืม อืม สองรอบ เปลี่ยนน้ำสองรอบ นี่ครับ นี่ครับ เออ นี่ตรงนี้เห็นชัด นี่ครับ หนอนจิ๋ว เห็นไหมระยิบระยิบระยับครับ อยู่ข้างล่างนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่คือหนอนจิ๋วนะครับ ตัวเล็กมาก เหมาะสำหรับให้ลูกปลากินนะครับ ผมจะเทให้ลูกปลาเลยนะครับ ผมจะเทลงไปเลย อืม เดี๋ยว ผมจะเทให้เลย อืม นี่ อืม นี่ เทเลย อืม นี่เรียบร้อย แล้วมาสังเกตดูครับว่าปลามันจะขึ้นมากินหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ปลาอยู่ข้างล่างอยู่นะครับ นี่ครับ ลูกปลาเริ่มทยอยมาแล้วครับเนี่ย หนอนจิ๋วอยู่ตรงนี้เรามองไม่เห็นนะครับ มันเล็กมากนะครับ จมลงไปแล้วนะครับเนี่ย นี่ไปให้ดูลูกปลานะครับ น้ำก็เป็นฝ้านะครับ น้ำผม ครับลูกปลา นี่ครับลูกปลา ลูกปลากินอยู่นะครับเนี่ยครับ เนี่ยมันรุมกินอยู่ มันรุมกินอยู่นะครับ ก็กินอยู่นะครับ เนี่ยนี่เริ่มทยอยมาแล้ว นี่เริ่มทยอยมาแล้วครับ เริ่มทยอยมาแล้ว นี่ครับ เริ่มทยอยมาแล้ว อาจจะไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะครับ ปลาก็ตัวเล็ก หนอนจิ๋วก็ตัวเล็กนะครับ สังเกตได้จากที่มันว่ายมานะครับ ตรงไหนมีอาหารมันจะว่ายมานะครับ สังเกตแบบนี้เอา นี่นี่ข้างล่างนะครับ ก็เต็มเลย นะครับ กำลังรุมกินอยู่ครับ เนี่ย นี่ครับ นี่กำลังรุมกินอยู่ครับ นี่ครับ พอเทลงปุ๊บ หนอนจิ๋วจะลงไปอยู่ข้างล่างนะครับ มันจะไม่อยู่ข้างบน นี่ครับ นี่ว่ายกินอยู่นะครับ สรุปคือ ลูกปลากัด ยี่สิบสาม วันนะครับ กินหนอนจิ๋วอยู่นะครับ อืม อืม คลิปหน้าผมจะทำคลิปแบบ ขยาย ขยายหนอนจิ๋วนี่นะครับ เอ่อรอดูคลิปต่อไปนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจ ให้ผมด้วยนะครับ ผมก็จะทำคลิปแบบ คลิปเกี่ยวกับปลากัดนี่นะครับ เอ่อให้พี่น้องได้ดูกันนะครับ